กดไลค์รัวๆพี่พีทสามีแก้มบุ๋ม อัพรูปพร้อมแคปชั่นโพสต์นี้ซึ้ง พีทกันตพร สามีของแก้มบุ๋ม จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่อีกครั้งหลังฉลองแต่งงานครบ 3 วัน ด้วยการนำทองคำแท่งหนัก 50 บาท มูลค่าตีเป็นเงินสูงถึง 2 ล้านกว่าบาทมาให้ภรรยา ล่าสุดพี่พีทพ่อหนุ่มไมโครเวฟได้โพสต์โมเมนต์สุดพิเศษขอบคุณครอบครัวทั้งสองบ้าน โดยโพสต์แคปชั่นว่าขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแบบอย่าง และเลี้ยงดูเรามาอย่างดี อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้เราตั้งแต่วันสู่ขอ รับสมรสพระราชทาน พิธีหมั้นรวมถึงการปูเตียงส่งตัว และฉลองสมรสนะครับ จนทุกอย่างเรียบร้อยอย่างสวยงามนะครับ เราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นและมีความสุขให้ได้นะครับ #แก้มพีทปรขอบคุณพี่อิงที่ดูแลให้ทุกอย่างครับ